ช่องห่านทองคำ สวัสดีค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ตอบแทนลูกค้าเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ด้วยผลิตภัณฑ์ เงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ธอส รับอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ธอส เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท รับเปิดบัญชี และรับฝากเพิ่มได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว อัตราดอกเบี้ย นับแต่วันเปิดบัญชีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับอัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลังจากนั้นจะใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคาร ณ ขณะนั้น ซึ่งอัตราดอกเบี้ยดังกล่าว คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขึ้นอยู่กับวันที่เปิดบัญชี การจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเป็นรายเดือน โดยเจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้ต้องเป็นบุคคลเดียวกันกับบัญชีคู่โอน การคำนวณดอกเบี้ย คำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวัน และจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน เงื่อนไขเงินฝาก ไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ และไม่สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคหรือชำระหนี้เงินกู้ได้ และไม่สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นได้ ข้อควรรู้สำหรับเงินฝากออมทรัพย์นี้ สามารถเปิดบัญชีเงินฝากได้หลายบัญชีไม่จำกัดจำนวนบัญชี และสามารถเปิดบัญชีเงินฝากเป็นชื่อร่วมได้ เมื่อเปิดบัญชีเงินฝากแล้วสามารถฝากเพิ่มได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากมีการถอนเงินก่อนวันที่กำหนด จะได้รับอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง ดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับบุคคลธรรมดาจะไม่ถูกหักภาษีเงินฝากณที่จ่าย และไม่สามารถโอนผ่านโมบายแอปพลิเคชันได้ เนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เปิดให้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ หากสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาใกล้บ้าน หรือเข้าไปลงทะเบียนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้ที่เว็บไซต์ของธนาคาร ตามลิงก์ของธนาคาร ซึ่งทางช่องลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ